มาลองดูหลอดไฟ สิบสอง โวลต์แบบคีบแบตเตอรี่กันนะมันจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับ ก็จะมี ห้า วัตต์ เก้า วัตต์ และ สิบสอง วัตต์นะครับ ส่วนที่จับอยู่ตอนนี้คือ เก้า วัตต์นะครับ และตอนนี้มี ยี่สิบ วัตต์กับ สามสิบ วัตต์เพิ่มมาด้วยนะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีขั้วห้อยแบบนี้เลย แล้วก็มีสายให้ยาว หนึ่ง เมตรเลยนะครับ ยาวกำลังพอดีเลยนะครับอ่า สิบสอง โวลต์แบบนี้ใช้กับแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ หรือจะใช้กับอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ก็ได้เหมือนกัน และก็มีรุ่นที่มีสวิตช์นะครับผมสายยาว หนึ่ง เมตรเช่นกันอ่ามาดูความสว่างของ เก้า วัตต์บ้างดีกว่า คีบแบตเตอรี่แล้วเราก็ต่อติดปล่อยดับต่อติดปล่อยดับอ่าสว่างไหมล่ะครับ ต่อไปเรามาดูแบบมีสวิตช์คีบแบตเตอรี่แล้วเราก็ต่ออ้าวไม่ติดทำยังไงอ๋อยังไม่เปิดสวิตช์ครับผมอ่ะเปิดสวิตช์กันดีกว่าหนึ่ง สองเปิดปิดเปิดปิดอ่าเอาไปใช้งานเดินเขาเดินป่าตั้งแคมป์ก็ได้นะครับ หรือจะใช้งานตามตลาดก็ได้อ่าตัวนี้ สิบสอง โวลต์ใช้กับแบตเตอรี่ตัวไหนก็ได้นะครับ กินไฟน้อยใช้งานได้นานนะครับ เก้า วัตต์ยังสว่างขนาดนี้แล้ววัตต์สูงๆจะขนาดไหน มาเปรียบเทียบขนาดหลอดกันดีกว่านะครับ ผมจะเริ่มจาก ห้า วัตต์ เก้า วัตต์ สิบสอง วัตต์นะครับผม ยี่สิบ วัตต์ สามสิบ วัตต์จะใหญ่กว่านี้นะครับ
Brilliantly.